สวัสดีครับ FC ที่ เข้ามาชมช่อง YouTube แอดหงุ่นเซียนมะขามพาโชคพบเจอกันนะครับอีกแล้วคลิปนี้นะครับน่าจะเป็นคลิปสุดท้ายท้ายสุดของการพรีวิวใน สลากงวด นะครับ แนวทางสลากงวดวันที่ 1 กันยายน นะครับที่จะออกอีกวันสองวันนี้นะครับก็เป็นเดินทางมาถึงนะครับสรุปให้ FC ได้รับชมกันเนาะ ปล่อยไว้นานก็เดี๋ยวจะเสียเวลา FC ที่รอคอยกันอยู่ว่าแอดจะสรุปเลขอะไรให้ FC ได้รับชมกันซึ่งก็มาแล้วครับกระชับ ให้ FC เรียบร้อย แอดสูตรแอดยังอยู่อีกเป็น10สูตรเลยนะครับสูตรใหม่คิดขึ้นมาแต่ว่าไม่ทันจริงๆนะครับพรีวิว FC ไม่ทันต้องขออภัยเดี๋ยวไปดูงวดหน้านะครับงวดหน้าแอดจะพยายามใส่ สูตรใหม่ๆให้ FC ได้รับชมกันทยอยใส่เข้าไปนะครับส่วนสูตรเก่าถ้า สูตรไหนไม่เข้าแอดก็จะ พิจารณากันอีกทีหนึ่งเนาะ FC ประมาณนี้นะครับก่อนอื่นที่แอดจะสรุปให้ FC ก็ มาดูทำความเข้าใจกันให้ตรงกันก่อนเหมือนทุกครั้งไปนะครับ FC คำเตือนนะครับเป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังเท่านั้นเราไม่ได้หลอกลวงหรือสนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นเราส่งเสริมให้ท่านซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลอย่างเดียวเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอบคุณครับขอพี่น้อง FC โชคดีทุกท่านทุกคนนะครับที่เข้ามาชมช่อง YouTube ของแอดหนุ่มเซียนมะขามพาโชคตามนี้เลย FC นะครับวันแล้วไปเลยกัน ไปเลยกันดีกว่าจะได้ไม่เสียเวลากันเนาะอ้าวนี่ครับ ที่ FC เห็นอยู่นี่ก็คือนะครับ สูตรที่แอดพรีวิวไปให้ FC เรียบร้อยแล้วนี่ครับ สูตรแรกบวกสูตร10หน่วยล่างใหม่นะครับก็ประมาณนี้งวดที่ผ่านมาเข้านะครับเข้า แอดก็เลยมาทำให้เป็นสูตรแรกๆให้ FC ได้รับชมกัน ต้นงวดเลยนะครับน่าจะเป็น คลิปที่1หรือคลิปที่2อะไรนี่แหละนะครับ ให้ FC ได้รับชมกันเนี่ย นะครับก็มาได้ตรงนี้ชนกันที่7แล้วก็3นะครับ ก็เลยให้เน้น7กับ3เป็นหลักนะครับ นี่ก็7ก็7 7 7 1 7 2 7 3 3ก็3 7 3 1 3 2 3 3นะครับ นี่ครับ ตามนี้เลย แค่ให้เน้นแค่นี้นะครับให้เน้นแค่นี้ นะครับเนี่ย6 7ด้วยนะครับเพราะมี7เกี่ยวกับ7 5 7ด้วยก็มี7นะครับ5 7น่าสนนะครับ FC น่าสนเลย5 7นะครับ5 7น่าสน ประมาณนี้ ส่วนอันนี้หลักร้อยนะครับหลักร้อย FC นี่หลักร้อยให้ FC ดูฝั่งนี้ หลักร้อยนะครับ หลักร้อยชน3สูตรงวด1กันยายน68นะครับร้อยสูตร1ร้อยสูตร2ร้อยสูตร3นี่สูตร1สูตร2สูตร3นะครับ ชนแล้วได้7 5 4 1 3 2นะครับ บวกรวมกัน22แต้ม ตกเลขคู่ เลขคู่จะมี4กับ2 2ตัว นะครับ เปอร์เซ็นต์มา 40-60 นะครับ เลขคู่มา 40% นะครับส่วนเลขคี่มี4ตัว 7 5 1 3 มา 60% เลขคู่มา 40% นะครับแต่มาได้ทั้งคู่ทั้งคี่อยู่ในนี่แหละ6ตัวเนี่ย นะครับ แม่นี้จากในนี่ งวดที่ผ่านมา4ตัวยังเข้าเลย FC นะครับเลข8นะครับ งวดนี้ แอดก็มั่นใจว่ามาอีกนะครับใน6ตัวนี้หลักร้อยนะครับ ที่แอดเขียนมาเน้นๆนี่คือ ถ้าเลขคู่ก็เน้น4ถ้าเลขคี่เน้น3รอง5รอง7นะครับ ประมาณนี้ นี่คือหลักร้อยเอาไปต่อครับ นี่คือ3สูตรชนพิเศษคูณ2 FC 3สูตรชนพิเศษคูณ2นะครับ10หน่วยบนนี่คืออันนี้นะครับ10หน่วยบน ลูกศร10หน่วยล่าง แล้วก็วิ่งลูดนะครับ ถ้าไม่มีลูกศรFC อาจจะงงได้ นะครับ ตามนี้ ตามนี้นะครับ ทีนี้3สูตรเนี่ย ชนกันแล้วได้1 2 3 8 0ชนกัน5ตัวแอดก็เลยเอา5ตัวเนี่ยจับมาวางเรียง1 2 3 8 0นี่ครับ1 2 3 8 0ตามนี้ แล้วก็จัดชุดให้ FC เรียบร้อยซึ่งก็ PVV FC ได้รับชมไปแล้ว มากตัวแต่ไม่ได้ให้ FC เอาทั้งหมด นะครับ ซีแอดเน้นก็คือนี่เน้น8เน้น7แค่นี้เลยเนี่ย2ล็อก ล็อก7กับล็อก8นะครับส่วนยืนไปทางนี้ก็8ด้วยก็เอาด้วย ขอให้เป็นล็อก7กับล็อก8นะครับ ตามนี้นะครับ ก็จะมีชัวเน้นก็คือ18 28 7ก็จะมี87นี่07อีกตัวหนึ่ง นะครับนี่07อีกตัวหนึ่ง แอดมาเน้นตอนหลังนี่แหละต้องขออภัย FC นะครับต่อเติม ตอนพรีวิวไม่มี07นะครับไม่ได้เน้นมีแต่ไม่ได้เน้น ตอนนี้มาเน้นละนะครับ0770นะครับ อีกตัวหนึ่งนี่ครับ นะครับ7ก็จะมีแค่8707ที่แอดเน้น8ก็จะมี1828ที่แอดเน้นนะครับประมาณนี้ ส่วนถ้าทั้ง7ทั้ง8ไม่มาก็จะมา0330นะครับ เดี๋ยวก็ดูว่า จะเป็นอย่างที่แอดว่าไหม นะครับ นี่ แล้วก็32ตามนี้นะครับ เอาต่อมาเปิดฝั่งนี้บ้าง ฝั่งนี้เป็นสูตรใหม่นี่ก็สูตรใหม่นะ FC เนี่ย สูตรวิ่งรูดใหม่ทำรองรับสูตรวิ่งรูดที่ถ้าเกิดหลุดบ่อยนะครับ ก็เอาวิ่งรูดใหม่มาใส่แทน นะครับ นี่ก็มาดูกัน ชึบนี่ อันนี้ก็พรีวิวให้ FC ได้ชมกันคลิปก่อนหน้านี้ไปแล้วนะครับ ก็มาประชันกันเรียบร้อยนะครับเนี่ย2อันดับหนึ่งทั้ง14สูตรเด็ดแล้วก็14อาจารย์ดังชนกันเลย2อันดับหนึ่ง นะครับ อันดับหนึ่งชนกัน2ตัวเดียวเลยตรงนั้นก็ไม่ได้ชนกันแล้ว นะครับต่างอันดับชนกันก็แต่ต่างอันดับ9 9ไม่ชน0ไม่ชน5ชนนะครับ5ชน เนี่ย5กับ5ชน ชน2ชน5 8 8ชน7ชน1ชนนะครับ ชน1 7 8 2 5 6นะครับ1 7 8 2 5 6ชน6ตัว FC นะครับ ก็ แยกไม่ออกแต่ถ้าให้แยกจริงๆที่แอดพรีวิวไปคลิปก่อนหน้านี้ก็คือ นี่ครับ นี่ครับ7กับ8แล้วก็มี2อีกตัวนึง แต่แอดเน้น7กับ8แค่นั้นเลย นะครับ ตามนี้นะครับ ทีนี้ก็ถึงเวลา นะครับสรุปให้ FC กัน ไม่ต้องเสียเวลากันมากมายละถึงเวลาที่ FC จะได้เห็น แอดสรุปให้สักทีหนึ่งเนาะ เชื่อว่า FC คงน่าจะคอยกันอยู่หลายท่าน ก็ไม่ต้องคอยกันละมาให้เห็นละ นะครับ แล้วก็เอาไปจับจ่ายซื้อกันได้ถ้าเชื่อแอดก็ลองเอาไปเสี่ยงโชคกันดู ถ้าไม่เชื่อนะครับ ก็มองผ่านไปประมาณนี้ นะครับ ใช้วิจารณญาณ นะครับ ในการ เอาไป ใช้ นะครับตัดสินใจของแต่ละท่านก็แล้วกันสรุปแนวทางงวด1กันยายน68นะครับเด่น บนล่างเลยนะครับแอดไม่แยกบนแยกล่างเด่นทั้งบนล่างเลยนะครับ7กับ8วิ่งลูดนะครับเน้นนะครับตัววงเลยเน้น7นะครับวิ่งลูด ทั้งบนและล่างเลย นะครับ ต่อมานะครับลอง8นะครับเด่น7ลอง8ทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับต่อมา2ตัวบนนะครับ7 8 8 5แล้วก็7 4 3ชุด อย่าลืมกลับตัวด้วยนะ FC กลับตัวด้วย นะครับ แต่แอดวงไว้คือชุดเดียว7 8ชุดเดียวเลย นะครับ อย่างที่แอดเกริ่นมาหลายคลิปนะครับ เน้นนะครับนี่เน้นเลย ตั้งแต่ คลิปแรกๆที่แอดพรีวิวใบตรวจก็ว่าได้นะครับ ตัวเนี้ย7887แอดเน้นมากๆนะครับ มาดูชุด 3 ตัวบนนะครับ 578 374 แล้วก็ 785 แอดคัดเฟ้นมาทั้งหมด 3 ชุดเนี่ยเด่นทั้งหมดเลย แต่เด่นมากก็คือที่วงไว้กรอบแดงนี่ก็คือ 578 ตรงๆ FC นะครับ ถ้าเข้าตามนี้ก็มีเฮละ FC นะครับ แอดหมายมันปั่นมือมากๆ ชุดนี้ชุดเดียวตรงๆ FC นะครับ ส่วนชุดนี้คือกัน แต่เด่นทั้งหมดนะครับ แต่แอดมากัน เอาตัวนี้เด่นมาก เด่นรองเด่นรองนี่คือเอามากันไว้เท่านั้นเอง ชอบก็จัดนะครับ ตัวนี้เด่นมากนะครับ เด่นมาก อัดหนักๆนะครับ FC ชอบแบบแอดก็จัดไป หรือชอบแตกต่างจากแอดก็ว่ากันไป ต่อมาครับล่างชุดเด่นนะครับ 07 แล้วก็ 70 ชุดเดียวเลยครับ เด่นชุดเดียวเลยนะครับ เด่นชุดเดียวเลยนะครับ แอดไม่เอาชุดอื่นมาละ ชุดเด่นชุดเดียวเลยแค่นี้เลย 07 และ 70 ล่างนะครับลักเท่ากันเลย แอดเลยตีกรอบครอบไว้ทั้งสองตัว 70 และ 07 50 50 เท่ากันนะครับ ต่อมาล่างชุดรองนะครับ มี 4 ชุดนะครับ 18 28 52 แล้วก็ 58 เน้น 8 นะครับ ชุดรองเน้น 8 ชุดเด่นเน้น 7 เน้น 0 ตามนี้นะครับ แค่นี้เลยจริงๆนะครับ แอดตัดสินใจแล้วนะครับ ทุกชุดกลับด้วยนะครับ และกันล่างบนไว้ด้วย ตามนี้นะครับ ขอให้โชคดีครับ โชคดีครับ FC นะครับ ประมาณนี้เรียบร้อยในการสรุปให้ FC ได้รับชมกัน ซึ่งแอดตัดสินใจและคัดเฟ้นมาอย่างดีพอสมควรแล้ว ส่วนเข้าไม่เข้าอยู่ที่กองสลากแล้วนะครับ ว่าจะตรงกับสูตรแอดได้สักทีหรือยังนะครับก่อนมาแอดจับสรุปมาผิดตลอดแต่สูตรแอดเข้าหลายสูตรอยู่ทุกงวดนะครับ เข้ามาก็ผิด แต่ว่าเวลาแอดจับมาสรุปผิดทุกงวดเช่นกัน แอดก็หมดหลายอยู่นะครับ แอดซื้อเยอะนะครับ ไม่มีกระตังแอดยังเซ็นเขาเลยเซ็นเยอะด้วย จนเขาไม่อยากให้แอดเซ็นละ <laughs> พูดแค่นี้ก็รู้นะว่าแอดใช้ช่องทางไหนซื้อ <laughs> เอ้าสรุปประมาณนี้นะครับ ก็ขอให้ FC โชคดีก็แล้วกัน ในการเข้าชมในการสรุปสูตร แนวทางงวดวันที่ 1 กันยายนที่ถึงนี้นะครับ สุดท้ายนี้ FC ทุกท่านทุกคนนะครับ ที่เข้ามาชมช่อง YouTube แอดหงุ่นเซียนมะขามพาโชคจงสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ไม่เจ็บไม่ไข้รอดพ้นจากพยานอันตรายทั้งหลายทั้งปวงนะครับ เสี่ยงโชคซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือเสี่ยงโชค ชนิดใดๆก็ขอให้โชคดีถูกรางวัลกันทุกท่านทุกคนนะครับ FC คลิปนี้ก็โชคดี สวัสดีครับผม